ครับผมสวัสดีครับผมช่างวันนะครับ วันนี้ก็เอางานบูพับ มาให้ดูหนึ่งตัวนะครับบูพับนี่ไม่ได้ทำนานแล้วนะครับ นี่ครับ ทีนี้ก็ซ้อลองตามของลูกค้านะครับ ตามสเปคลูกค้าครับนี่ครับ งานบูพับนะครับ ตรงนี้ไม่ได้แกะลายนะครับ นะครับ ลองตามนิ้วมือนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ สองด้านครับ งานก็ประมาณนี้นะครับงานบ้านๆครับ ราคาก็บ้านๆครับ บูพับนี่ก็ไม่ได้ทำนานแล้วนะครับ เพิ่งมาลงคลิปนะครับมีลูกค้าสั่งมานะครับ ส่วนมากที่ทำก็ในนี้ก็จะเป็น ไอ้นั่นนะครับ สุกมือนะครับ8 มิลนะครับ ใครสนใจพานท้ายนะครับนี่นะครับของช่างวันนะครับช่องทางการติดต่อนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ครับทำพานท้าย โอเคครับวันนี้ก็เดี๋ยวสั้นๆนะครับ ครับผมสวัสดีครับ